สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้เจ๊ดวงมีข่าวมาอัปเดตสู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง สิปังไปไส เพิ่นบอกว่าเพิ่น ที่จริงแล้วขายอีหยังก็คือบ่พอขายเลยพี่น้อง เหมือนคือจั่งแคบหมูนี่ล่ะ จนตอนนี้สิได้ขยายโรงงานพี่น้อง น่าสิประมาณ 10 ไร่พี่น้อง คือตอนนี้กำลังหาที่สิขยายโรงงานพี่น้อง 10 ไร่พี่น้องว่ามันใหญ่ขนาดใดเอา ที่สิเฮ็ดโรงงานแคบหมูนี่ บ่แม่นธรรมดาแล้วพี่น้องเอ้ย จะปังไปไหนเนาะพ่อเนาะ อันนี้ทางเอฟซีเนาะ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นก็บางท่านเพิ่นก็ว่า โอ้ย พ่อเอ้ย สะแม่นหางานหาสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ดีเนาะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บ่แม่นเพียงแค่ธุรกิจปังแต่เจ้าของพี่น้อง สร้างอาชีพให้กับคนอื่นอีกหลายคนเลยพี่น้อง ที่สิได้เข้ามาทำงานร่วมกับบอสอีกต่อไปในอนาคตพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ว่าสุดยอดค่ะพ่อบิ๊ก สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน จะได้มีงานทำค่ะ สุดยอดจริงๆ ว่าซั่นว่า บางท่านว่าอยากซื้อคนขายค่ะ ว่าซั่นว่า <laughs> บอกว่าอยากซื้อคนขายแล้วพี่น้อง เอฟซีก็น่ารักเนาะ บางท่านว่าป๊าด 10 ไร่คนทอด 100 สิบ่ 100 คนกัน 100 กระทะพุ้นบ่ ว่าซั่นว่า เอาหยังมาฉุดกะบ่อยู่แล้วพี่น้อง พ่อไก่แห่งโตเกียวมิวสิก สุดยอดอีหลีพี่น้อง ปังบ่ไหว บางท่านว่า โห ยินดีด้วยค่ะบอส สร้างที่โกดังไหมคะ สร้างงานให้คนแถวนั้นด้วย สุดยอดอีหลี บางท่านว่ากลับไทยสิไปอุดหนุนเด้อค่ะ เพิ่นกะส่งทั่วโลกเลยพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจกะจับจองสั่งจองไปได้เลยจ้า แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าแทบสิบ่พอขายแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือธุรกิจของทางบอสเพิ่นเนาะ บ่ว่าสิเป็นธุรกิจใด ทางเอฟซีโตเกียวมิวสิก ทางเอฟซีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้าน สุดยอดอีหลีพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงก็เลยได้เอาข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะ ว่าธุรกิจของผู้ใหญ่บ้านนี่ไปก้าวหน้าขนาดใดพี่น้อง จนสิได้ขยายที่เป็น 10 ไร่นี่ บ่แม่นธรรมดาแล้ว ก็มารอเบิ่งกันพี่น้องว่าบอสบิ๊กนี่สิได้ที่แถวใดเนาะ เฮ็ดโรงงานแคบหมูประมาณ 10 ไร่นี่ล่ะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตเพิ่มเติม เจ๊ดวงก็สิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ๊ดวงไว้เด้อจ้า มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า